ตอนนั้นน่ะ
ล่าสุดการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะพาไปลอยฟ้าแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
เออหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคู่
โรแมนติกจัง
เสียดายอยากไปจดบ้างแต่ยังไม่มีคู่เรื่องของเรื่องมันลำบากตรงนี้
ดูไว้เป็นตัวอย่างก่อนอ่าเขาจะไปจดกันที่สะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าครับส่วนใครนี่นี่สวยมาก
ครับ มาร์คไว้ โอ้ อืม
และใครที่ไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะฮะก็สามารถ
ทำไมอ่ะ ไปได้เหรอ
ไปเที่ยวได้
อืม
นะฮะเปิดได้เที่ยวนู่นเลยนะฮะไปจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
นี่ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมพิเศษที่ชื่อว่าที่ชื่อว่าลักล็อกเลิฟรักล้นสะพาน
โอ้โห โอ้ชื่อเก๋เนาะ
ไหม
รักรักล็อกเลิฟ
เออชื่อเกาหลีมากนะฮะ ซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทย จัดขึ้นโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะฮะของกระทรวงคมนาคม
ครับ
ก่อนจะเปิดให้ใช้งานจริงกับสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าครับ พี่น้องประชาชนคนไหนที่อยากไปเก็บบรรยากาศของวันวาเลนไทน์หรือว่าอยากไปชมความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาท่านสามารถไปบนสะพานแห่งนี้ได้นะครับ เก็บบันทึกความสวยงามของกรุงเทพทั้งกลางวันและกลางคืน บนโค้งน้ำที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ห้า วันยาวๆ
ครับ
วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้สำหรับคนทั่วไปท่านสามารถไปท่องเที่ยวได้แต่ใครที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตด้วยการจดทะเบียนแบบพิสดาร
ฮะ พิสดาร
ไม่เหมือนใครและเป็นที่จดจำนี่นะขายของหน่อยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้เปิดให้คู่รักลงทะเบียนล่วงหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คู่ก็เท่ากับการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีไง
ค่ะ
อ๋อของคมนาคมอะเนาะ
ไปจดทะเบียนสมรสแบบลอยฟ้าบนสะพานนะครับ
อืม
นอกจากท่านจะได้ไปจดทะเบียนสมรสใน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คู่นี้แล้วนะครับ ใน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คู่ยังได้ลุ้นรางวัลอีกจำนวน สิบเอ็ด คู่ด้วย
คือยังอยู่ที่เลข สิบเอ็ดแหละ
เออ
นะกับเลขเลย
อ่า
แล้วใครที่ไปคนแรกก็จะได้แหวนเพชรด้วย
ผมว่ามีคนไปรอแล้วตอนเนี้ย
อุ๊ย
แหวนเพชรนะคุณทันไหมล่ะ
แหวนเพชร
เขาลงทะเบียนไปแล้วอ่ะปีหน้า
คู่แรกด้วย
โอ้เห็นไหม
นี่เขาจะเขาจะไม่ตีกันใช่ไหมคะ
ผมว่าไปรอตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวาน
นั่นดิ
กางเต็นท์แล้วมั้ง
เออน่าจะกางเต็นท์หรือเปล่า
นะเอาละทั้งหมดคือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แล้วก็ยาวไปถึงที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ทีนี้เรามาทำความรู้จักสะพานแห่งนี้กันหน่อยนะครับ
ครับ
สำหรับสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าเป็นสะพานขึงแบบเสาคู่นะครับ สร้างคู่ขนานกับสะพานพระรามเก้าเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครกับพื้นที่ปริมณฑลทางตะวันตกครับ ก็อันเนี้ยเอาไปแบ่งเบาภาระการจราจรของสะพานพระรามเก้า
อืม
เริ่มสร้างมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันสร้างเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว รอการเปิดใช้งานนะครับ รอระหว่างการขอพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคาดว่าจะเปิดใช้งานจริงกลางปีนี้แหละครับ
ครับ เอ
เออ นะฮะมีความพิเศษก็คือมีถึง
ครับ
แปด ช่องทางการจราจร คาดว่าจะรองรับรถได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อวัน
ครับ
ไปจดทะเบียนที่นี่น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ เพราะมันเป็นสะพานคู่ก็หมายถึงคู่ไง
อ่า
อ่า
แล้วโดนขึงไว้ด้วยนะ เออโดนขึงแล้วแล้วรักคงทน
เออ
เหมือนสะพานพระรามเก้า
เห็นไหมเราต้องหาความเชื่อมโยงให้ได้นะ
ตาตรึง
เขาบอกว่าสะพานเนี้ย แผ่นดินไหวก็รองรับ
อ่
นี
ได้พายุทอร์
า
่
นาโดก็รองรับได้ความรักของเราก็เจอพายุแรงแค่ไหนก็น่าจะ
เห็นไหม
อ่ะ
ยืนหยัดอยู่